สวัสดีค่ะ ครูอัดนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะครูจะมาอธิบายถึงรูปแบบการทำธุรกิจนั่นเองนะคะ หลายๆคนเลยค่ะ ส่งข้อความมาถามหรือว่าแม้กระทั่งเจอครูเองเนี่ยก็ถามเหมือนกันว่า ทำธุรกิจต้องจดบริษัทหรือเปล่า ทำธุรกิจเนี่ยหรือจะจดเป็นห้างหุ้นส่วนดี แล้วถ้าทำธุรกิจเนี่ยเป็นเจ้าของคนเดียวได้ไหม คลิปนี้จะบอกคุณทันทีว่าอะไรควรหรือไม่ควรในเบื้องต้นในปัจจัยพื้นฐานก่อน โอเคไหมคะ ซึ่งแต่ละคนแต่ละเคสอาจจะมีปัจจัยที่แตกต่างกันไปนะคะ มาดูรูปแบบการทำธุรกิจที่ครูเขียนบนกระดานเอาไว้นะคะ ในรูปแบบการทำธุรกิจหรือที่เรียกกันว่า business model นะคะ แรกแรกแรกเริ่มเนี่ยขอแบ่งเป็นสามแบบด้วยกันก่อนนะคะ แบบที่หนึ่งนั่นก็คือเจ้าของคนเดียววาดเป็นน้องการ์ตูนเอาไว้นะคะ เจ้าของคนเดียวแล้วก็มีบวกบวก แบบที่สองค่ะ ห้างหุ้นส่วนนะคะ อาจจะจำกัดหรือไม่จำกัดก็ได้ ดังนั้นครูขอวงเล็บตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาขยายความนะคะ ห้างหุ้นส่วนให้เริ่มจากสองคนขึ้นไป นะคะ มีบวกบวกด้วยนะคะ และรูปแบบที่สามนั่นก็คือในรูปแบบของบริษัทจำกัดด้วยกันนะคะ บริษัทจำกัดต้องมีคำว่าจำกัดนะคะ สามคนขึ้นไป สมัยก่อนค่ะ บริษัทแรกที่ขวดจดเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วเนี่ยต้องจดเจ็ดคนนะคะ ตอนนี้การจดบริษัทก็ง่ายมากๆนะคะ จดออนไลน์ก็ได้ วันเดียวก็ทำได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่สามคนนั่นเองนะคะ สามคนคือผู้ก่อการที่อยู่ในหนังสือบริคณห์สนธิหรือว่าบอจห้า แค่ฟังคร่าวๆไปก่อนยังไม่ต้องคิดมากนะคะอ่ะมาดูความแตกต่างของสามรูปแบบกันบ้างนะคะ ถ้าท่านสังเกตในสามรูปแบบหลักเนี่ยครูจะเขียนบวกบวกเอาไว้นั่นหมายความว่า มันมากกว่า จำนวนคนน้องการ์ตูนตรงนี้ได้ เจ้าของคนเดียว บวกบวก เช่น ในกรในขอหุ้นการทำร้านอาหาร แล้วไม่อยากจดทะเบียนเป็นห้างหรือเป็นบริษัทเลยได้หรือไม่ทำได้แปลว่าคุณมีสัญญาใจกัน ความเชื่อถือกัน ความสนิทกัน ความไว้วางใจกัน กำไรรายได้ทั้งหมดช่วยกันบริหาร พอมีกำไรก็แบ่ง เป็นรูปแบบเจ้าของคนเดียวได้ สามคนได้ไหม ได้ยังไงก็ได้นะคะ แค่คุณมีสัญญาใจกัน โอเคนะคะ ไม่ได้มีหลักการทางกฎหมายเข้ามา ดังนั้นการทำธุรกิจเจ้าของคนเดียวคุณก็สามารถทำได้ในสองรูปแบบด้วยกัน หนึ่ง เจ้าของคนเดียวแบบอิสระ ฟรีแลนซ์ อิสระเลยนะคะ หรือว่าร้านค้าต่างๆ และแบบที่สองของเจ้าของคนเดียวก็คือจดทะเบียนการค้า การจดทะเบียนการค้านะคะ โดยส่วนใหญ่จะเหมาะกับธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ บริการยังไม่ต้องจดก็ได้นะคะ จดทะเบียนการค้า เจ้าของคนเดียวจดทะเบียนการค้าได้ เอาไว้ใช้สำหรับอยากทำบัตรเครดิต มีทะเบียนการค้าไหม บอกว่าฉันทำอะไรมาแล้วนะคะ หรือว่าอยากทำการกู้ซื้อบ้านหรือทำอะไรก็ตาม ทะเบียนการค้าจะช่วยให้บุคคลคนนี้มีเหมือนกับอาชีพที่มันมีหลักฐานต่างๆว่าทำอะไร อยู่ตรงไหน มีรายได้ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่า มันก็จะขึ้นอยู่กับภาษีด้วยนะคะ ภาษี เงินได้ กลุ่มของภาษีเงินได้ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการเสียภาษีในนามบุคคล นี่ครูวาดไว้ ในนามบุคคลนะคะ จำไว้นะคะ ภาษีบุคคลมสี่สิบ เมื่อกี้พูดอะไรนะคะ ภาษีบุคคลมสี่สิบนะ เดี๋ยวค่อยเรียนกัน มคือมาตราสี่สิบ เดี๋ยวค่อยว่ากันอย่าไปคิดมากนะคะ โอเค ดังนั้นเจ้าของคนเดียว เป็นวิธีการเรียกรูปแบบ ซึ่งการร่วมหุ้นหรือการดำเนินการอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ ในรูปแบบที่สอง ห้างหุ้นส่วนสองคนขึ้นไป ห้างหุ้นส่วนจะมีอย่างนี้ค่ะ จำกัด และห้างหุ้นส่วนสามัญหรือเรียกย่อๆกันว่าหสม ห้างหุ้นส่วนสามัญเป็นการจดขึ้นมาสองคนขึ้นไป โดยไม่เรียกว่าเป็นนิติบุคคล นิติบุคคลแปลว่าอะไรนะคะ นิติบุคคลหมายความว่าร่วมหุ้นกันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ ถูกไหมคะ แต่ถ้าห้างหุ้นส่วนสามัญไม่ใช่นิติบุคคล นั่นหมายความว่าห้างหุ้นส่วนมีลักษณะคล้ายๆกันกับเจ้าของคนเดียว โอเคนะคะ เสียภาษีก็เป็นในกลุ่มใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วน จำกัด แบบนี้ค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เริ่มต้นอยู่ที่สองคน หกคนได้ไหมคะ ได้ เจ็ดคนได้ไหมคะ ได้ เป็นห้าง ไม่จำเป็นว่าถ้าสองต้องห้าง ถ้าสามต้องบริษัท ไม่จำเป็น ครูเคยทำที่ปรึกษากับบริษัทห้างหุ้นส่วนมีทุนจดทะเบียน สิบ ล้าน มากกว่าบริษัทบางบริษัทที่ จดทะเบียนแค่ สองแสน ก็มี เห็นไหมคะ ไม่ได้มีอะไรมาเป็นข้อบังคับนะคะ มันอยู่ที่ผู้ก่อการและวิธีการแบ่งกำไรนั่นเองนะคะ ดังนั้นห้างหุ้นส่วนจะมีห้างหุ้นส่วนสามัญมีลักษณะคล้ายๆกับบุคคลและไม่แนะนำให้จดด้วยเพราะว่าฐานภาษีค่อนข้างสูงนะคะ ต่อมาห้างหุ้นส่วนจำกัดและบริษัทจำกัดพอมีคำว่าจำกัดเข้ามานะคะ มันจำกัดต่อความรับ ผิดชอบ ตามหุ้นที่ลงค่ะ รับผิดชอบต่อภาระต่างๆ ต่อการกู้ยืม ต่อยอดขาย ต่อหนี้สิน ต่ออะไรก็ตาม จำกัดตามหุ้นที่เราลงนั่นเองนะคะ มันก็เลยมีคำว่าจำกัด ในห้างหุ้นส่วนจะต้องมีหุ้นส่วนสองรูปแบบคือหุ้นส่วนจำกัด จำกัดความรับผิดชอบตามสัดส่วนหุ้น และหุ้นส่วนแบบไม่จำกัดนะคะ ดังนั้นก็ต้องมีน้องหุ้นส่วนดาวขึ้นมา ดาวก็คือต้องไม่จำกัดความรับผิดชอบเลยนะคะ แต่บริษัทไม่จำเป็นทุกคนสามารถทำไมคะ จำกัดได้หมด พอครูอธิบายรูปแบบไปแล้วเนี่ยว่าแต่ละแบบเป็นยังไงนะคะ นิติบุคคลคือสองอันนี้ นิติบุคคลก็คือมีกฎหมายมาทำไมคะ มีกฎหมายมาเป็นตัวเชื่อมนิติบุคคลนะคะ มีกฎหมายมาเป็นตัวเชื่อม มีผลบังคับต่างๆนานา มีกฎหมายมาเป็นตัวสานสัมพันธ์เขาเอาไว้นะคะ สองตัวนี้เป็นนิติบุคคล ดังนั้น การที่เราจะเลือกในการทำธุรกิจว่าจะเป็นแบบไหน ตอนแรกๆครูอาจเป็นเจ้าของคนเดียวที่เป็นกวดวิชาสำหรับน้องๆในมหาวิทยาลัย สักพักหนึ่งมีคนมาหุ้นด้วย เปิดเป็นห้างหุ้นส่วน สักพักหนึ่ง ไม่ได้แล้ว เราต้องควรทำธุรกิจที่เป็นในรูปแบบบริษัท ครูก็เปิดบริษัทขึ้นมาอีก ก็เป็นบริษัทจำกัด ดังนั้นประสบการณ์การผ่านมาของทั้งสามตัวก็มี ปัจจัยคืออะไรคะ หนึ่ง ครูอาจต้องไปรับงานจากบริษัทใหญ่ๆ เช่น บริษัท เอ บี ซี บริษัท เอ บี ซี เนี่ยเชิญครูไปสอนหนังสือ ประเด็นคือ บริษัทถามว่าครูอาจออกบิลได้ไหมคะอ่าถ้าคู่ค้าเราเป็นองค์กรที่เขาต้องการใบเสร็จรับเงิน คุณถ้าไม่เปิดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็เป็นรูปแบบของบริษัทจำกัด เพราะเขาเรียกว่า บี ทู บี Business to Business เราสามารถออกใบเสร็จรับเงินมีภาษีอะไรเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อก่อนตอนที่ขวดทำกวดวิชา ลูกค้าครูเป็นนักเรียน ถือตังเข้ามาลงทะเบียนเรียน เขาก็ไม่ได้ใช้ใบเสร็จไปทำอะไร ขวดก็ยังอยู่ในรูปแบบของเจ้าของคนเดียว เสียภาษีบุคคลแบบมสี่สิบ แบบนี้ และในปัจจุบันตัวครูเองก็มีได้มีมีรายได้หลายๆรูปแบบ แล้วแต่ละรูปแบบก็ลงไปในแต่ละด้านนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะต้องจดทะเบียนบริษัทเลยหรือไม่ ให้คุณคิดก่อน คุณมีสัญญาใจผูกกันกับเพื่อนหรือหุ้นส่วนได้หรือไม่ ถ้าคิดว่าสัญญาใจนั้น มันไม่หนาแน่นมาก คุณให้กฎหมายผูกเถอะค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท ใช้ตัวกฎหมายเป็นตัวผูกนะคะ สอง คุณจะจดบริษัทหรือเป็นนิติบุคคลหรือไม่ ให้คุณพิจารณาจากคู่ค้าของคุณ ว่าเขาต้องการให้คุณเนี่ยออกใบเสร็จให้ไหม เป็นบุคคลธรรมดาออกใบเสร็จไม่ได้ แต่เราก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปให้เขาอยู่ดี นะคะ มันมากมายหลายรูปแบบ และอีกที่สำคัญนะคะ ค่าใช้จ่ายมันแตกต่างกันนิดหน่อย นั่นก็คือในส่วนของค่าใช้จ่ายในการทำบัญชีและตรวจสอบบัญชีนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเจ้าของคนเดียว ไม่ต้องทำบัญชี ยื่นภาษีตามมสี่สิบ โอเคไหม มาตรา สี่สิบ ง่ายๆมากๆนะคะ ไม่ต้องทำบัญชียื่นไปเลย แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัดคุณต้องทำบัญชี ย้ำนะคะ ต้องเลยนะคะ ทำและ ตรวจสอบ เราไม่ต้องไปสอบนะคะ เจ้าของไม่ต้องไปนั่งสอบบัญชีนะคะ แต่มีเขาเรียกว่า ซี พี เอ หรือผู้ตรวจสอบบัญชีเข้ามาตรวจในกระบวนการทำอีกครั้งหนึ่ง ค่าใช้จ่ายต่ำๆตรงนี้ต่อปีอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เป็นต้นไป ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์เท่าที่กูเห็นก็เป็นหลัก เฉียดเฉียดสิบล้านเลย เห็นไหมคะ ขนาดของค่าทำค่าสอบแตกต่างกันตามขนาดของบริษัทนั่นเองนะคะ ถ้าคุณจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทจำกัด จะมีค่าทำบัญชีเพิ่มขึ้นมาต่ำที่สุดต่อปีนะคะ หมื่นห้าพัน เป็นต้นไป โอเคนะคะ แล้วก็ <coughs> จะจดเป็นห้างหุ้นส่วนดีหรือว่าบริษัทดีให้คิดอย่างนี้นะคะ ผู้ก่อการ มีสองหรือมีสาม ถ้ายังไงมีสองคนสามีภรรยาหาใครมาไม่ได้แล้วเป็นห้างก็ได้ หรือถ้ายังพอหาใครมาได้อยู่เป็นบริษัทก็ดี เพราะรายจ่ายต่างกันนิดเดียว แต่ภาพลักษณ์ต่างกันหน่อย ย้ำอีกครั้งนะคะ ลูกค้าของครูเคยเป็นห้างหุ้นส่วน ทุนจดทะเบียน สิบ ล้าน บริษัทบางที่ทุนจดทะเบียน สองแสน นั่นไม่ได้หมายความว่าอะไรใหญ่กว่ากัน โอเคไหมคะ ดังนั้นนี่ก็เป็นที่มากับรายละเอียดนะคะว่า รูปแบบของบริษัทมันแตกต่างกันยังไงบ้าง โอเคนะคะ แล้วก็หวังค่ะว่า ผู้ที่กำลังตัดสินใจอยู่ตอนนี้ค่ะ สามารถที่จะนำข้อมูลจากวิดีโอนี้นะคะ ไปร่วมตัดสินใจหากมีคำถามตรงไหนนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ เฟสบุค บัญชีอย่างง่ายเพื่อเจ้าของกิจการนะคะ เดี๋ยวครูจะพิมพ์เอาไว้ด้านล่างของ เอ่อ ลิงก์ของเว็บไซต์ของ ของคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่ออธิบายรูปแบบของธุรกิจฟรีค่ะ สามารถดูต่างๆได้ใน YouTube ฝากติดตามเพจบัญชีอย่างง่ายเพื่อเจ้าของกิจการด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ